สาธารณรัฐเช็กประหยัดงบสร้างเขื่อนกว่า สี่สิบ ล้าน เพราะบีเวอร์ แปด ตัวยิ่งกว่าฮีโร่ครับ เพราะเจ้าบีเวอร์ทั้ง แปด นี้สร้างเขื่อนที่ทางรัฐพยายามของบแล้วงบเล่ามากว่า เจ็ด ปี แต่ไม่เป็นผลสำเร็จครับ เพื่อแก้ปัญหาทรัพยากรน้ำในชุมชน แต่โครงการนี้กลับต้องหยุดชะงักไปครับ และแล้วเช้าวันหนึ่งในเดือนมกราคม ที่ผ่านมาก็พบว่าจุดที่ทางรัฐต้องการสร้างเขื่อน ถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยใช้เวลาเพียง สอง วันครับ ที่สำคัญไม่ได้เสียเงินแม้แต่เหรียญเดียว เพราะทั้งหมดนี้มันเป็นผลงานของเจ้าบีเวอร์กลุ่มนี้ครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับบีเวอร์เนี่ยมันเป็นสัตว์ฟันแทะที่มีพฤติกรรมชอบอาศัยอยู่ในน้ำ ถ้าดูตามสารคดีนะครับจะเห็นว่าพวกมันเนี่ยชอบใช้หินโคลนและรากกิ่งไม้เนี่ยมาทำเป็นเขื่อนกักน้ำไว้ทำให้เป็นที่ชุ่มน้ำครับ เรียกกันว่าบ่อบีเวอร์ ซึ่งมันใช้เป็นแหล่งหาอาหารและเป็นเกราะกันบังปกป้องพวกมันจากผู้ล่าครับ นอกจากนี้นะครับบ่อบีเวอร์ยังกลายเป็นแหล่งอาศัยอีกมากมายครับ ทั้งแมลงน้ำปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือว่าแม้แต่สัตว์ขนาดใหญ่ นกกระสาหรือว่าควายบันไซก็ได้พึ่งพาจุดนี้ครับเป็นที่หาอาหาร ยังไม่พอนะครับเขื่อนบีเวอร์นี้นะครับยังทำหน้าที่เป็นแนวกันไฟได้อย่างดีด้วยครับ แถมยังควบคุมน้ำท่วมได้อีกด้วย เห็นไหมครับว่าบีเวอร์กลุ่มเนี่ยมันมีประโยชน์มากกว่านักการเมืองบ้านเราเสียอีก เจ๋ง